ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ ผมก็ จะมารีวิว รถ เจ้าเวฟ125ปลาวาฬของผมนะครับ อันนี้ผมทำเป็นแบบทัวริงนะครับ แบบไปเที่ยวครับผมไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับเจ้าเวฟ125ของผมนะครับ ที่ผมทำ แบบทัวริงนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเริ่มทำนะครับ สิ่งที่ผมมีตอนนี้ก็คือ มี rack นะครับ rack ท้ายตรงนี้นะครับ rack ท้าย นี่ rack นะครับ rack ไว้ยึดไอ้นี่นะครับกล่อง อันนี้ผมได้มา จาก Lazada Shopee อะไรเงี้ยครับ อยู่ประมาณ 500ครับ รวมส่ง ประมาณนั้นครับ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นกล่องนี่นะครับ กล่องเก็บของนะครับ ความจุประมาณ 48L นะครับ ที่เขา บอกไว้ใน Shopee นะครับ นี่เลยครับ กล่อง ใหญ่อยู่นะครับ มีที่พิงหลังด้วยนะครับคนซ้อนได้แบบไม่ ปวดหลังนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผม หยิบกุญแจแป๊บนึงนะครับ มาเปิดให้ดูครับว่ามัน ใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็หยิบกุญแจมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ กุญแจมันเป็นแบบนี้นะครับ มีให้2ดอกนะครับ ก็ไข ปึ๊ด มันก็จะเปิดนะ แต่ว่าอันนี้ล็อกด้านข้างไว้นะครับ ต้องเอาด้านข้างออกก่อน ปึ๊บ 2จุดนะครับ ซ้ายฝา แล้วก็เปิดได้เลยปึ๊บ เดี๋ยว ล็อกไว้ เปิดแล้วปึ๊บ นี่ ประมาณนี้เลยครับ ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบนะครับนี่ ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบ ใบหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาหมวกกันน็อก ให้ดูนะครับ นี่เลยครับ หมวกกันน็อกใส่ได้ เต็มใบเลยนะครับ ก็มีช่องว่าง เห็นไหมครับ เหลืออยู่นะครับ ใส่ของ อะไรได้ครับหลายๆอย่างครับ นี่ครับ ปิดให้ดู ปิดแล้วนะครับ นะ เจ๋งนะครับสุดยอดเลยนะ ไว้ใส่ของได้หลายๆอย่างนะ ถือว่าดีมาก อันนี้ผมก็ซื้อจากใน Lazada Shopee นะครับ กล่องนี้มันประมาณ400กว่าบาทนะครับที่ผมจำได้นะ400เกือบ500นะ ประมาณนี้ครับ400 500ครับก็ใส่ของได้เยอะอยู่ครับ เวลาเราไปเที่ยวไปอะไรเราก็เอาของมาใส่ได้นะเยอะ เยอะอยู่แล้วก็ปิดด้านข้างนี้ได้นะ ด้านข้าง มีที่พิงอันนี้ด้วยคนซ้อนบอกสบายมากครับคนซ้อนบอกชอบบอกเลย โอเคครับแล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่งครับ ที่วางโทรศัพท์นะครับเวลาดู GPS นะครับ ก็หมุนเข้าหมุนออกได้ หมุนออกเห็นไหม อันนี้มันก็จะเลื่อนมานะครับแล้วก็วางโทรศัพท์นะครับ วางโทรศัพท์ใส่เข้าไปนะครับ เวลาเราเลิกใช้แล้วก็หมุนเก็บกลับนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ก็ รถออกเที่ยวนะครับ เดิมๆของผมนะครับ จะเอาไว้ออกเที่ยวนะครับ วันที่22 23พฤศจิกา67นี้นะครับผมจะไปภูทับเบิกนะครับ นี่ผมเลยต้องเตรียมการ เอาไว้นะครับเพื่อที่จะ ได้เดินทางได้ปลอดภัย โดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ มันก็จะสบาย ต่อการขับขี่ในทางไกลนะครับ ก็ ผมได้สั่งไอ้การ์ด นี่นะครับ การ์ด กันลมมานะครับตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นแบบไปรุ่นอินโดอะไรอย่างเงี้ยครับ มีการ์ดนะครับแล้วก็ มีชิลตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการสั่งแล้วแต่ว่าของยังมาไม่ถึงนะครับ เป็นว่าก็ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเดิมๆเลย แล้วก็ ท่อผ่าหมกครับ แล้วผมก็สั่งท่อผ่าหมกมานะครับ อันนี้ท่อเดิมนะครับ เดิมๆเลย รถคือเดิมๆเลยแล้วผมก็สั่งไอ้นี่ด้วยครับที่มันเป็น เบาะตะข่ายนะครับ เดิมๆเลยครับ อันนี้รถน่าจะเป็นปี 17 นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับคันนี้ เรามาลุ้นดูกันนะครับว่า ผมจะขับมันขึ้นภูทับเบิกได้หรือไม่ นะครับ ผมมาตื่นเต้นมากเลยครับ ใกล้ถึงวันแล้ว โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถผมเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ